นางเอกดาวติ๊กตอกครับน้องมีนดาราครับ หลานสาวของ ตลกเงาะอินเดียจากเมืองมังกรนครสวรรค์นี่ก็อันดับหนึ่งครับ นางเอก ดาราดาวติ๊กตอกครับพี่น้องมีชื่อเสียงในขณะนี้ นางเอก น้องมีนดาราครับ คนใจบาปครับยิ่งดึกยิ่งดีเรื่องนี้ครับยิ่งดึกยิ่งหาการแสดงหน้าเวที ไว้ในอ้อมใจของพี่น้องที่ชมการแสดงคืนนี้ครับคนใจบาปขอบคุณน้องจ๊าบครับ ยัง ยึดมั่นเชื่อถือต่อทัศนศิลป์เสน่ห์ เอ็นดูภักดีอภิรุณศิลป์ดนตรีปี แอดปีหวานร่วมรับร้องและบรรเลง
แม่สาวไฮโซโกเกนางกองลิเก กัน หนุ่มคิดสมัคร ไม้มัน รูปร่างของฉัน สู่ซา มินมีครบเครื่องไอเรื่องตอนแล ก็เพราะว่าแม่งสอนมาไป
เต็มที่จ้ะน้องมีนดาราเห็นตัวน้อยๆดูเอวเหอะ
จ้ะไป
นางเอกดาวติ๊กตอก
จ้ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
จะหม่ำจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะหม่ำเท่า
ใช่หรือเปล่า
อยากเย็บจะจ้อยไม่เบา อกน้องเต่งตึงเอวเอาจะหม่ำไม่เบาน้องเข้าตำราฮ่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 าแพรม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 
เฮ้ย
แพรมแพรม
พอแล้ว เฮ้ย สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ๊าบแล้วพี่จะยังไงล่ะคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๊าบ พอมึงถามสักคำเนี่ยเคยดู TikTok ไหม
ว้าว
ฮะ ไม่เคยดูเลยหรือไง
ใครไม่เคยดูไม่เป็นไรแต่พี่จ๊าบเคยดูจ้ะ
ไหนล่ะคะพี่จ๊าบไม่อยากเห็นหน้าชัดๆจังเลย ไม่เคยเห็นหน้าพี่จ๊าบเลยอ่ะ โอ้ยมาแล้ว สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ โอ้เนียนอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยเอ๊ะเขามีคนของใจหรือเปล่าได้ข่าวว่าคนของเขานี่ยิงปืนแม่น <laughs> ถ้าอย่างนั้นน่ะ สวัสดีค่ะแม่ขา หนูเนี่ยมีชื่อว่าเย็ หลี เย็นหลีนะคะเย็นหลีเย็นหลีค่ะ ทุกวันนี้นะฉันเนี่ยโตเป็นสาวแล้วแอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาเป็นถึงนายกให้นามว่านายกโผน ว่าไปว่ามาเนี่ยหนูแล้วก็เขาเนี่ยนะคะ สวัสดีนะคะนางเอกมีนดารานะคะนางเอกลิเกดาวติ๊กต็อกนะคะสวัสดีทุกท่านขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อยู่ไหนนะ อะไรนะคะ ลองเกี้ยงอยู่ตรงไหนนะอยากเห็นจังเลย อ๋อพ่อไม่เหรอสะดวกเลยค่ะ <laughs> อะล้อเล่งนะ ฉันเนี่ยแอบรักนายกโผน คิดไปคิดมาฉันกับเขาอะศักดิ์ศรีศักดินาฐานะการเงินก็พอๆกันเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วฉันพร้อมแล้วที่จะไปบอกรักเขาแน่นอนวันนี้ฉันต้องได้เขาเป็นผัว <laughs> ว้าว ไปเลยดีกว่า <coughs> ถ้าเธอมาเป็นพ่อยกจะยกใจให้เลยโอ้พ่อคุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นพ่อยกจะยกใจให้เลยโอ้พ่อคุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่าว้าว
พบและสัมผัสกับ